วอกแวก
มีปัญหาตั้งแต่ออกจากกรุงเทพพระมหานครเลย โอ้โหมรสุมเต็มๆ
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เอา
ถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่ง
อร่อยมากอร่อยโอ้โห
ผมบอกงี้จังหวัดนี้นะเข้าไป search ใน Google ยัง search ไม่เจอเลย สวัสดีนะครับชาวรายการวอกแวกครับวันนี้เรามาวอกแวกกันที่ญี่ปุ่นสามปีกว่านะผมว่าประมาณเกือบสี่ปีที่ผมไม่ได้เจอเจออากาศหนาวเย็นและไม่ได้เจอเจอญี่ปุ่นเลยและแน่นอนครับวันที่ผมมาคือวันที่คนไทยอยู่ประเทศญี่ปุ่นเยอะมากใน Facebook นี่คือเหมือนปาเต้บอกเลยบอกว่าเพื่อนครึ่งหนึ่งไปญี่ปุ่นแล้วอีกครึ่งหนึ่งมันก็ไปแต่แค่มันไม่ได้บอกเราแค่นั้นเองเราจะพุ่งไปที่จังหวัดที่อินดี้ที่สุดและมีคนอยู่น้อยที่สุดเพื่อให้การพักผ่อนมันเป็นการพักผ่อนที่สงบจริงๆแล้วก็ได้มาที่นี่ครับ
เคียวทังโกะ
วอกแวก
สวัสดีครับชาววอกแวกครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปที่อิเนะนะครับแต่ว่าที่อิเนะเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยคุ้นเคยยูทูบเบอร์หรือว่าเพื่อนๆมาเยอะแยะมากมายอยู่แล้วครับที่เราจะไปพักก็จะไม่ได้อยู่ใกล้อิเนะขนาดนั้นเราจะอยู่ห่างอิเนะประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ โลอิเนะเป็นเมืองท่าแล้วก็เป็นเหมือนเมืองชาวประมงเก่าอะไรเงี้ยฮะโจทย์ของผมก็คือเที่ยวยังไงให้มันแบบอยู่ในที่ที่มันชิลๆได้อะไรเงี้ยนี่คือโจทย์ของทริปนี้เลยวันนั้นเดี๋ยวเราไปทริปนี้ด้วยกันนะครับญี่ปุ่นที่ไม่ญี่ปุ่น เมื่อวานได้ไปพักไปที่หนึ่งแล้วนะฮะเป็น Airbnb ที่ผมจองแบบมั่วๆเพราะว่าจริงๆแล้วผมใช้เกียวโตเป็นเมืองแวะวันนี้จะได้ขับรถออกไปไกลๆแล้วก็คิดว่าที่เกียวโตไม่ได้ถ่ายอะไรเท่าไหร่ก็เรียบร้อยด้านนู้นหลงไปแล้วนะคุณไปดูได้ที่เลขาว่าดีนะอาจจะออนไปก่อนของผมแล้วก็ได้ แต่ Airbnb ที่ไปอ่ะชอบมากเลยอ่ะคุณรู้สึกยังไงมั่งคุณอะคุณเลขา
ดูแล้วคะ
ใช่
สวยมาก ไปดูรูปใน Instagram ได้เลย ขนาดแค่แบบกินขนมปังฟรีที่ที่บ้านเขาแจกให้ก็คือได้ไปร้อยลูก น้องเขียนแคปชั่นแบบอวยพี่ด้วยนะอวยยศ
วยศว่า
อวยยศว่าพี่คือเทพแห่งการหา Airbnb แสงมันดีมากแบบหลังบ้านมันสวยมากไม่ใช่อินสตาแกรมเลยว้ายร่วง
โอ้ย นี่เห็นไหม จริงๆตั้งใจครับเราจะเปลี่ยนมุม
โอ้ย
คาดก่อน ผมบอกงี้จังหวัดนี้นะเข้าไป search ใน Google ยัง search ไม่เจอเลยแต่ผมเลือกจังหวัดนี้ด้วยการที่ไปหาหมุนหา จี พี เอส ว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ริมทะเลและก็ไม่รู้ว่าริมทะเลช่วงมกราโอ้โหมรสุมเต็ม
โชเฟอร์คะตอนนี้เป็นไงคะ
ๆฝนตกอันนี้ไม่รู้เรื่องหนักไหมแต่ว่า
น่าจะเรียกหนักแล้ว
เริ่มหนักแหละ ตอนเนี้ยหนักแล้ว
ไปไม่ถึง หิวกันก่อน
นี่คืออยู่อโศกปะคะเนี่ยรอสันอโศก
<laughs> แต่แบบของกินเต็มเลยอะแบบ
พี่เมื่อไหร่จะได้กินอาหารที่เป็นอาหารญี่ปุ่นจริงๆอ่ะ
ไม่มีนะโจทย์คือเที่ยวแบบญี่ปุ่นที่ไม่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเราก็กินอาหารญี่ปุ่นที่มันไม่ญี่ปุ่นด้วย
อยาก อยากซูเส้นอ่ะอากาศหนาวๆแบบซูเส้นน้ำราเมงร้อน
ต้ม งบบริษัทเราได้แค่ต้มมาม่าต้มเนี่ยบะหมี่
ๆถือถือกล้องเองเลย ถือเองเลย ถือเองเลย
คุณหลงแล้วคุณคุณมา
ไป
ผมแม่งรู้สึกว่าผมชอบ Airbnb มากเลยคือปกติเวลาผมมาแล้วผมพักโรงแรมอ่ะความพักโรงแรมมันทำให้ผมแบบรู้สึกว่าพอกลับเข้าโรงแรมแล้วเหมือนมันเหมือนเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพิ่มแต่ว่าพอเป็น Airbnb อ่ะเรายังรู้สึกว่าเหมือนเรายังเที่ยวอยู่เลยยังเที่ยวในวัฒนธรรมของชีวิตเขายังอยู่ในในบ้านของเขาได้แบบว่าเข้าไปแล้วก็ได้คุยกับเจ้าของบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย เปิดไง
คุณพามาอีกรอบ
Sorry
อ้ายโอ้
อ๋อ
easy
เย
เย้้ありがとうございます
はい。
โอ้ so cool
鍵、あ、鍵、ごめん、そこの鍵ください。
โอเค
あ
ありがとう。
สวัส ดีค่ะありがとう
thank you จริงๆบ้านหลังนี้ที่เราเลือกมาเป็นเพราะว่าเป็นบ้านแบบติดริมทะเลแล้วก็เป็นทะเลที่มันไม่ค่อยเหมือนญี่ปุ่นเท่าไหร่นะผมว่าบรรยากาศมันคล้ายๆแบบ feel แบบยุโรปหน่อยมีความแบบโขดหินอะไรเงี้ยก็เลยแบบเลือกที่นี่ คุณมาดูนี่ครัวแบบปองกูลยูนกอฟเลยนี่ที่ใฝ่ฝันเลยคุณดูดิ
อุ้ยเห็นวิวทะเล
วิวแบบ แต่ตอนนี้ฝนตกอยู่นะ อันนี้เปิดให้ดู แต่ว่าลมจะแบบโอ
โว้
้
หนาว
จริงๆที่นี่เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูว่าเราจองมาเท่าไหร่นะเราอยู่ที่นี่
มีคนถามมาเพียบเลย
ฮะ มีใครถาม
<laughs> ไม่เพราะว่าน้องลงไอจีไงว่าพี่หา Airbnb เก่งมากแล้วมีคนถามมาเต็มเลยมีคนรอดูอยู่
อ๋อ แต่ Airbnb เมื่อวานน่ะถูกมากเมื่อวานนี้ประมาณสามคนเราพักกันสามคนนะน่าจะประมาณแค่พันห้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้
เออแต่ว่าที่เนี่ยจะค่อนข้างสูงหน่อยเพราะว่าด้วยบรรยากาศของมันแล้วก็ด้วยความใกล้กับเมืองอิเนะนี่
พาชมหน่อย
นี่เป็นห้องน้ำคุณใช้ไปเรียบร้อยแล้วคุณกดยังเนี่ย
ห้องน้ำดีมากพี่ นั่งแล้วมันอุ่นมากเลยอะ
มีคนมานั่งก่อนเปล่า
เราเข้าไปดูโซฟา
คุณเข้าไปก่อนแล้วแล้วจะเห็นเหรอ
<laughs> พี่ดูพี่พี่ต้อง test ไงว่าพี่เข้าได้ไหม
นี่ไง
นี
แต่ห้อง่น้ำมีชั้นล่างชั้นเดียวนะชั้นบนไม่มี
ใช่
ห้องน้ำของญี่ปุ่นเขาก็จะเป็นแบบเล็กๆ แต่ว่าที่นี่เขาบอกว่าทิชชู่เนี่ยที่ใช้แล้วอ่ะใส่ลงไปในนี้นะไม่ต้องไปวางไว้ในเป็นถังขยะนะของคนไทยอ่ะเราจะถูกสอนมาว่าเวลาใช้แล้วให้ทิ้งเป็นถังขยะอย่าทิ้งในชักโครกใช่ไหมแต่ทุกประเทศในโลกใบนี้ให้ทิ้งในชักโครกหมดเลยยกเว้นประเทศไทยยกเว้นประเทศไทย
อ้าวถ้างั้นแปลว่าของน้อง
นี่ของคุณนี่ผิดบาปแล้ว ผิดบาปแล้วนี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวลองออกไปหาอะไรกินนี่เราได้กินของญี่ปุ่นแล้วเพราะเมืองที่เรามาตรงนี้มันเป็นเมืองแบบติดริมชาวประมงนะเป็นเมืองเป็นเมืองท่าประมงเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณวราชินีซิว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
รู้สึกหนาว
แล้วทำไมคุณต้องมาอยู่ตรงนี้ ที่ญี่ปุ่นอ่ะจริงๆหลายคนรู้แหละแต่นี้บอกไว้ก่อนว่าแอร์มันสามารถเป็นได้สองระบบคือระบบที่เป็นทำความเย็นและทำความร้อนตอนนี้แอร์กำลังทำความร้อนให้อยู่ซึ่งอุณหภูมิตอนนี้ประมาณยี่สิบแปดองศาด้านนอกประมาณต่ำกว่าสิบองศา
อืม
แต่ผมถ่ายคุณมั่งคุณ
ก็คือตอนนี้นะคะมีภารกิจสองอย่างด้วยกันค่ะภารกิจอย่างแรกนะคะก็คือไปกินข้าวค่ะเพราะว่าหิวมากโอนากากาซุกิ
คืออะไร
ปวดท้องหิว
ปวดท้องหิว
โอนากากาซุกิภารกิจที่สองนะคะที่จำเป็นมากที่ต้องทำก่อนไปกินข้าวนะคะก็คือไปทิ้งทิชชู่ลงชักโครกค่ะ
ลาก่อย
A very, very long time later.
พูดตรงๆเลยนะวันแรกหมดไปกับการหาร้านอาหารจนผมตัดสินใจว่าผมจะเข้าไปอีเนะเลยจังหวะจะขึ้นไปที่อีเนะโอ้โหหิมะมันตกครับทางที่เขาให้ไปคือเป็นทางขึ้นเขาหิมะมันลงเป็นหิมะแรกอ่ะไม่มีรอยยางล้อคันไหนขึ้นเลยมีคันผมคันเดียวพอขึ้นไปได้ประมาณหนึ่งโค้งผมแบบคุณปาบอกว่าเฮ้ยกลับเถอะเดี๋ยว อันตรายตัดสินใจยูเทิร์นกลับมาแล้วก็กลับไปหาของกินทีนี้ก็ search มั่วๆเลยฮะจนไปได้ร้านหนึ่งที่ไม่รู้จักชื่ออีกแล้วครับที่นี่นะไปดูกันเลยครับ
Come on and groove along. I said, baby, I know you're on a roll. Sweet honey.
ผมแนะนำนะฮะว่าถ้าใคร อยากสงบนะให้เลือกระหว่างไปบวชกับมาเมืองที่เรามาเที่ยวนะครับผมแนะนำให้มาเมืองที่เรามาเที่ยวนี่แหละครับน่าจะสงบกว่าไปบวชด้วยซ้ำนะ <laughs> เป็นเมืองที่คนที่มาหรือว่าคนที่กินเนี่ยไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวก็จะเป็นแบบคนที่อยู่ในบริเวณเนี้ยเท่าที่เห็นนะ เป็นการรู้จักญี่ปุ่นอีกแบบนึง อินดี้ดี
แต่ถ้าขับผ่านนี่ไม่รู้ว่ามันเป็นร้านอาหารเลย
ใช่ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าอาหารของคุณลุงคุณป้าจะเป็นยังไงนะครับ
You got a groove on.
อ่า
อันนี้คือมิโซชิรุซุปเต้าเจี้ยวค่ะ
เฮ้ยเขาทำแบบไม่เหมือนซุปเต้าเจี้ยวแบบสำเร็จรูปที่เรากินเนาะ
โอ้ หุยดี
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เอา
ถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะดีมาก
โหปลาสดมาก
พี่เคยได้ยินเขาบอกว่าเวลากินกินแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราเอาปลาทิ่มลงลิ้นก่อนนะคะ มันจะได้รสชาติที่แท้จริงของปลามากกว่า แบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบ เอาเนื้อปลาทิ่มลง
เรื่องมาจากไหน
เราสดมากเลยอะไม่คาวไม่อะไรเลยอะไอ้บ้าเอ้ยพี่คะเอาใหม่เทคสองเมื่อกี้ เหมือนเวลาที่เราไปกินโอมากาเสะใช่ไหมคะเขาจะให้มาเป็นคำแบบนี้ แล้วเราก็ต้องเอาเอาเอาตัวนี้ค่ะ ทิ่มลงแต่ว่าปิมจะขอจิ้มโชยุนิดนึง อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวนี้นะคะ ทิ่มลงแบบนี้ อืม
ไม่ไม่เห็น ไม่เห็นเคยได้ยินเลย
みんなおいしいです。ありがとうございます。ชอบอะชอบ energy แบบนี้ มันไม่มีความคาวใดๆเลยอะพี่มันหวานมันแบบ นุ่มอะมันหวานลิ้นอะมันแบบ
นี่อุนิขี้เกียจอินเสิร์ต อืมปูสดมากโทษนะ แต่อร่อยมาก ของสดยังไงก็มีชัยไปกว่าครึ่งพอจะกินกุ้งได้จะต้องลองกุ้ง
เขากินไปต้องหลายตัวแล้ว
ว่าเหลืออยู่นิดเดียว
พี่เชื่อไหมน้องไม่กินปลาไหลเลย แต่เมื่อกี้เห็นหน้าตามันคล้ายปลาซาบะ
อืม
เลยรู้สึกว่า เอ้ย น่าลอง เจนอ่ะ
อืม
ไม่ได้ชนเลย เจน
อร่อย
อืมอืมอืม
อ่ะ
อร่อยมาก
อยากจะบอกว่าถ้าผ่านมาเมืองนี้นะ แวะเลย แล้วเชื่อว่าน่าจะอร่อยทุกร้านอ่ะ เพราะน่าจะเป็นแบบจากชาวประมงแถวนี้เลยนะ แล้วก็เห็นลุงออกไปซื้อปลาข้างหน้า โลตัส ให้คะแนนหน่อย
สิบเต็มสิบจริงๆคนให้แสนเต็มสิบด้วยค่ะมากจริงๆ <laughs> นี่คือที่แรกที่ทำให้น้องอ่ะเปิดใจกินปลาไหลแล้วมันอร่อยมาก
อืม
แต่น้องเชื่อว่ามันไม่ใช่
โอ้โห ผมเนี่ย เธอให้คะแนนหน่อย
ให้คะแนนไม่ถูกเพราะมันปลื้มปริ่มเต็มร้อยก็ร้อยเต็ม เพราะเราไม่ตั้งความหวังไงมาแบบไร้ความหวังที่จุดมุ่งหมายมากตอนแรก
อาหารญี่ปุ่น ไม่ใช่ไม่ต้องความหวัง ไม่มีความหวัง ไปร้านไหนก็ปิด
เพราะที่นี่เขาบอกว่าไงนะเขานอนเร็วเขาก็เลย
เขาไม่ได้เมืองท่องเที่ยวอ่ะ
ก็เลยบางร้านเขาก็เลยปิดเร็วหรือไม่ของก็หมดเร็วถ้าของเขาหมด
อืม
และให้คะแนนพี่ป๊อปเท่าไหร่คะพี่ปา
เออ ของแง่มแง่มแง่
คนโสดโสดอยู่ตรงนี้คนโสดโสด
ปิด
ชอบมากเลยอ่ะมาอีกได้ไหมอ่ะเขาขอถ่ายรูปด้วยนะ
ขอถ่ายรูปด้วย อยู่ดีก็ได้ first snow แปลว่าอะไรนะ แล้วนี่ก็คือวันที่เราจะไปที่ที่เราใฝ่ฝันนะครับอีเนะไปถึงตอนแรกเนี่ยเราไปเจอหมู่บ้านนี้ก่อนเลยฟูนายะซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่สวยมากๆแต่อันนี้ต้องขออภัยทุกคนนะเทปนี้เป็นเทปที่ผมถ่ายคนเดียวนะใช้มือถือถ่ายด้วยใช้ GoPro ถ่ายด้วยอาจจะได้คุณภาพทางภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าอยากเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับทุกคน บอกแวก ไหนคุณพาเที่ยวหน่อย
ก็เดี๋ยวเราก็เดินไปรอบๆนะคะเจออันไหนที่มันสวยงามเราก็แวะ
บรรยากาศเหมือนออนแบบช่องสิบเอ็ดสมัยก่อน อ่ะคุณคิดชื่อรายการตัวเองหน่อยสิท่องเที่ยวกับจานปลา
นี่เราจะไปตรงนี้กันมา
ทุกคนครับรายการท่องเที่ยวกับจานปลาเนี่ยคุณจะต้องเป็นรายการที่ต้องมานั่งอ่านป้ายนะแล้วก็แล้วก็คุณก็ต้องมาแปลว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตรงนี้
ใช่ ใช่เพราะเราก็จะใช้ Google Translate
อุ้ย อุ้ย
สี่ วันนี้น่าจะได้ทานอาหารกันที่อีเนะนี่แหละเพราะว่ายังเหลืออีกหลายพื้นที่เลยที่เราเรายังไม่ได้เดินนี่เราเพิ่งเดินมาประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรเองนะแต่เนี่ยรอบเป็นกิโลเลยฮะตั้งแต่อ่าวนู้นไปจนถึงนู่นน่ะ
อู้
นั่นคือหมู่บ้านชาวประมงหมดเลย เชิญครับ ทุกคนเฮ้ยมีเช่าปริมบริษัท
พี่น้องขอมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ
แล้วอันนี้เราทำอะไรได้อะ
เราทำอันนี้ขายดีไหมคะทาโกยากิ
ไม่เคยสำเร็จเลยนะ
ทำปลาหมึกย่างดีกว่าปลาหมึกปิ้งอ่ะ
แบบ
เออปลาหมึกย่างแบบไทยได้ไหม
เอ้ยเอาเอาเอา
ได้แล้วก็ปลาหมึกย่าง
แล้วอุ๋ยกับพี่เอมอะคะ
เออเป็นเตาถ่าน
ลาก่อน อุ๊ยเอ็มลาก่อนนะ
ติดเตาถ่านไว้ติดเตาถ่าน
ดูนี่นะ
ตรงนี้
เออไว้เป็นเติมแก๊ส
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เปิดช่องใหม่
เติมแก๊ส
สามสหาย สรุปผลประกอบการของอิเนะเป็นไงบ้างฮะฝนตกตั้งแต่แบบตั้งแต่เช้านะจริงๆดูไว้ว่ามันจะตกประมาณเที่ยงนะแต่ว่า
อืม
ถึงเวลาแล้วมันแบบตกตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเลยอ่ะ
แล้วมันเป็นฝนหิมะด้วยค่ะฝนน้ำแข็งอ่ะ
อืม search search ไปแล้วก็มากินร้านอาหารที่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเบนโตะเป็นเซต
ใช่
อืมของผมอะกินเป็นเหมือนปลาต้มเค็มซึ่งอร่อยดีนะเป็นปลาต้มซีอิ๊ว ของปลากับของปิมก็จะกินเป็นแบบเหมือนแบบ
นาเบะ
นาเบะ
นาเบะปลา
เออนาเบะปลาคือ
ของปิมมีอูด้นบรรยากาศดีมากคือเมื่อกี้เรานั่งตั้งแต่ฝนตกจนแดดออกอะพี่แล้วพอตอนแดดออกอะสวยมากเลยเนาะ
ใช่
แบบมองกระจกออกไปอะ โรแมนติก
ก็โดยภาพรวมแล้วนะด้วยการเที่ยวอินดี้ของเราเนี่ยผมว่า มันก็ได้เจออะไรที่มันแบบแปลกประหลาดดี
ใช่แล้วก็เมื่อกี้นะคะเลขาเจอไอศครีมรสลามูเนะ
ซึ่งเดี๋ยวคุณไปติดตามดูในเลขาบดีของเขา
เพราะว่ามีแรงบันดาลใจในการกินไอศครีมให้ครบร้อยอันครบร้อยอัน แล้วค่ะทริปนี้
กลับไปไอ้ที่คุณแบบฉีด คางไว้ก็ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปไหนยังไงนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อุ้ยพี่หิมะตกอีกแล้วฝนตกอีกแล้วแล้วเราอ่ะไม่ใส่เสื้ออะไรเลย
เท่ดีเราคนเท่ เจอกันครับ คุณปากับคุณปริมนี่เขาเกิดหิวน้ำก็แวะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่แปลกตาซุปเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งผมก็เอารถไปจอดข้างๆซุปเปอร์มาร์เก็ตผมก็ตามองไปข้างหน้าเอ้ามีเรือกำลังเข้ามันเป็นเรือแบบเรือท่องเที่ยวเพื่อดูอ่าวอิเนะผมก็เอ้า งั้นก็สักหน่อยไหมล่ะคนละประมาณสามร้อยกว่าเยนเองอ่ะซึ่งมันดีมากเลยทุกคนถ้าใครมาอิเนะผมแนะนำว่าไปอันนี้นะ
จู่ๆก็ขึ้นเรือมาค่ะเราไปไหนกันคะพี่เราอยู่ๆก็จ่ายตังค์จู่ๆก็ขึ้นเรือมา
いろいろな状況、私は愛したいいろいろな
เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาให้ให้อาหารเนี่ยอย่าเอาวางบนมือนะนิ้วขาดนะวิธีการก็คือผมผมเห็นแบบน้องญี่ปุ่นบางคนเขาโยนให้แล้วมันมันงับทันอีกวิธีการหนึ่งคือเปิดเป็นซองอาหารซองขนมอะแล้วก็แล้วก็หยิบให้เขามาหยิบเองแต่ว่าระวังซองขนมมันตกมานะ
最後に魚
น่ารักมากเลยอะ
ฮัลโหล おはようございます
魚
น้องกดถ่ายรูป
อ้าวไม่ใช่
私は小さな天使また two plus two plus two plus いろんな連鎖反応また two plus two plus two plus。
เวลามาเที่ยวไม่ต้องไปหาข้อมูลมันจะได้ฟินแบบนี้หาข้อมูลมาแล้วมันคาดหวังมาแบบนี้ไม่คาดหวังสนุก
ซากานะโรสต์เหมือนปลาหิมะเลยอ่ะ มันนุ่มอ่ะ พี่ปากำลังไปถามนะคะว่าคือปลาอะไร
สร้างความเดือดร้อนให้เขาอีก บอกแวก
ทุกคนขอรีวิวหนึ่งอย่างก่อนว่า cable car อันนี้นะคะ ที่นั่งมันเยอะนะ บอกก่อน คนสามารถที่จะซื้อตั๋วหนึ่งใบเนี่ยนั่งที่ไหนก็ได้เลยแต่ที่เรามานั่งตรงนี้เพราะว่า
เราต้องการคอนเทนต์ในการขึ้น
ไม่ตอนแรกเราก็คิดว่าเก้าอี้มันใหญ่ แต่พอเรานั่ง <laughs> ปุ๊บ อุ้ย
お待たせいたしました。ケーブルカー発車いたします。
ยังไง
หนาว สวยมากเลยพี่ ไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นแบบ
นี่ไงมังกรไง
อ๋อเหรอ
ใช่เราต้องไปอยู่ฝั่งนู้นไงฝั่งเนี่ยที่มันมีนี่ไงข้างบนเนี้ยมันจะมีสวนสนุกข้างบน
ไม่เห็นอะไรเลย
จ่ายตังไงผมมา search หลังจากที่ผมไปเข้าไปอยู่ที่นั่นแล้วว่านี่คือวิวที่สวยสุดหนึ่งในสามของญี่ปุ่นตอนที่ขึ้นไปอ่ะไม่รู้ว่ามันแบบไม่รู้ว่ามันเด็ดมันดวงก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาเยอะทุกคนขอไปด้วยขอไปด้วยนะครับ
มาแล้วค่ะ
ว้าว ปีเตอร์เฟ่
เอาอีกได้ไหม เอาอีกได้ไหม
ผมผมไม่ได้ โอ้ หาไปหามาได้ร้านยากินิคุอันนี้ครับ พอเข้ามาแล้วกลายเป็นบุฟเฟ่ all you can eat หนักเลยครับทุกคนเด็กเสิร์ฟที่นี่น่ารักมาก โอเค
โอเค Nice.
thank you
Small.
คือพนักงานที่ญี่ปุ่นเขาแบบถึงแม้จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็แบบเขาพยายามอย่างรุนแรงเลยนะ
ใช
เขาน่ารักมากเลยอ่ะชงจริง
่
ๆ เราเจอแบบคนน่ารักทั้งทริปเลยนะ
ใช่ค่ะ คุณลุงคุณป้าอะไรน่ารักหมดเลยเนาะ
ซึ่งจริงๆน่าจะเป็นเสน่ห์ของญี่ปุ่นเวลาที่แบบคนนึกถึงนะ การบริการที่นี่หัวละ สี่พันแปดสิบ เยน thank you
Why? Thank you. Very hot. Very hot.
โอ้ใหญ่มาก
私はスープ好き。
あ、本当に?OK, Thank you.
うん。好き。おいしい。
ありがとう。
うん。
แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่าเราไม่ควรให้ทิปเขา เพราะถ้าเราให้ทิปเขาเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า อันเนี้ยก็เพิ่งมารู้ว่าแบบเฮ้ยเราอย่าไปให้ทิปเขา แต่ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้นะผม search มาก่อนนะ อันนี้คือของหวานที่อยู่ในเซตนี้ห้าร้อยแปดสิบเยนใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ามันอยู่ในเซต
ก็เลยเลือกกินอันที่แพงที่สุดก็เลยเลือกกินอันที่แพงที่สุด
ฝั่งนี้ ลอยละ
<laughs>
อร่อยไหม
อร่อยมาก อิ่มมาก น้องกินโกฮังไปสองถ้วยอ่ะ กินข้าว
ข้าว
แล้วแต่ว่าสั่งอะไรนะคะครัมเบร่เบร่
แฮมเบอร์
ครัมเบร่ครัมเบร่
ง่วงแล้ว
พี่ต้องขับรถนะ
ตอนนี้มันเพิ่งห้าหกโมงเองอะ
เออแต่ว่าฟ้ามืดแล้วนะคะ นี่คือข้างหลังฟ้ามืด
อ่ะเจอกันครับ ทุกคนครับ วันนี้จะจบ อี พี แรกของพวกเราที่เรามาที่เคียวทังโก ในนี้เราจะจบวันนี้เพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะ check out จากบ้านนี้แล้ว อี พี หน้าครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็น อี พี ผมตั้งใจแล้วก็อยากจะพาทุกคนไปเจอมาก นั่นคือการพักบ้านนะครับ สองร้อย ยี่สิบ ปี สวัสดีครับ วอกแวก วอกแวก